พี่ดิมเห็นว่าเพิ่งไปทะเลมา
ครับเพิ่งไปทะเลมาครับ
ไปทะเลมาเป็นยังไงบ้าง
สนุกครับก็จริงๆแล้วทำงานเต็มทุกวันคือสงกรานต์เนี่ยพูดง่ายว่าสงกรานต์เราไม่ได้หยุดหรอก
ค่ะ
อาชีพนักร้องเราก็ต้องทำแต่ว่าพอเนี้ยพอหมดสงกรานต์ก็เลยไปเที่ยว
ที่ไหน
ไปบางเอ้ยไปเสม็ดครับผม
ไปเตรียมความพร้อม
ใช่คือไอตอนแรกไปเล่นงานไหลเสม็ดก่อนเอ้ยงานไหลบางแสนก่อน
ไหล
แล้วก็ไหลมาต่อที่เสม็ดประมาณอย่างนี้
ไม่เจอกันวันหลัง
เห็นว่าทริปนี้ก็สวีทหวานกับแฟนมากๆเลยค่ะ
ก็พอดีเขาทำงานประจำแล้วเขาก็
ค่ะ
ค่อนข้างเครียดๆหน่อยเราก็ คือไอ้ปลอบเนี่ยปลอบจนเบื่อแล้ว
ค่ะ
ก็คือเอางี้พาไปเที่ยวดีกว่า คือถ้าทำก็คงจะดีคำพูดเนาะก็เลยก็พาไปก็ มีความสุขมากบอกว่ารูปลงยันชาติหน้าเลย
แสดงว่ากว่าที่น้องเขาจะลางานได้ตรงกับเราก็หาเวลาค่อนข้างยาก
<laughs> ใช่ครับแล้วก็พอดีอาศัยช่วงสงกรานต์แล้วก็ไปบางแสนพอดี
ค่ะ
ก็เลยลาพากันไปด้วย
ถามมากแค่ไหนคะทริปนี้ถูกใจไหมคะ
ก็ เป็นทริปที่ไม่ได้หรูหราอะไรมากก็น้องเขาก็เป็นคนที่ง่ายๆเหมือนกับเราก็แสดงคือเป็นทริปฉุกเฉินน่ะก็เลยไปด้วยกัน
อันนี้ไปกี่วันคะพี่ดิม
ซะมากกว่า คืนเดียว ครับคือเอาแบบว่างนิดเดียวก็เอาอ่ะ
เขาเป็นไงบ้างคะ happy ไหมคะที่เราจัดให้
happy สิ happy เลยก็
เซอร์ไพรส์อะไรไหมมี
เซอร์ไพรส์ขนาดไหน
ไม่มีเซอร์ไพรส์อะไรก็คือกินกันปกตินี่นะฮะก็อยู่ปกติอยู่ทั่วๆไป
ของขวัญอะไรให้พิเศษในการได้เจอกันสักทีอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีเรา ไม่มีครับเราเจอกันบ่อยๆอยู่แล้วครับก็คือ มันไม่ใช่วันสำคัญด้วยมันแค่ว่า นางเครียด แล้วคือพานางไป relax เฉยๆไม่ได้ว่าเฮ้ยจะต้องแบบเตรียมการอะไรอย่างงี้ครับ
แล้วเรามีคำปลอบโยนอะไรให้กำลังใจเขาไหมเขาจะเครียดเรื่องงาน
ก็จริงๆก็บอกตลอดนะครับว่าถ้าอะไรถ้าไม่มีความสุขก็ออกมาซะเราไม่เคยบังคับให้เขาต้องไปทำอะไรอยู่แล้วก็ ออกมาซะแล้วก็หาอะไรที่ตัวเองถนัดทำดีกว่าแต่ว่าเขาก็ยังแบบว่าเหมือนกัดฟันฝืนของเขาอยู่อ่ะก็คือแบบยังสู้ของเขาอยู่ก็
ค่ะ
เราก็ทำอะไรไม่ได้นอกจากให้กำลังใจเนาะ
ค่ะหลายคนก็ลุ้นพี่ดิมคะเย็บเย็บมาข่าวดีหลายปีแล้ว
ครับ ต้องบวชก่อนครับคุณแม่มาที่หนึ่งเลยเพราะว่าคุณแม่ขอบวชก่อนแล้วก็ตอนนี้มันดันมีอัลบั้มใหม่ด้วยยังบวชไม่ได้แน่ๆก็คือ
ค่ะ
อีกสักปีสองปีหน้าไม่รีบเนาะไม่รีบเนาะ
อันนี้ต้อง plan เรื่องบวชก่อน
ครับต้องบวชให้คุณแม่ก่อน
คุณพ่อคุณแม่ว่าไงบ้างคะมี plan ไว้บ้าง
คุณพ่อคุณแม่โอเคครับทุกคนโอเคหมดว่าลูกรักคนไหนพ่อแม่ก็รักคนนั้นนะฮะเขาไม่ได้ ก็เป็นไม่ได้เป็นคือไม่ได้ปิดกั้นหรือไม่ได้อะไรเลยเขาก็สบายสบายก็ดีใจที่มีครอบครัวแบบนี้ <laughs> ครับ
เคยคุยเรื่องแต่งงานกับคนนี้หรือยังคะ
ไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะฮะเพราะว่าจริงๆแล้วมันก็เป็นงานสำคัญแล้วเวลาสมมติถ้าเราคิดอ่ะอย่าเพิ่งบอกเลย ถ้าบอกมันจะไม่เซอร์ไพรส์ ก็คือว่าเดี๋ยวรอทำทีเดียวก็คือจะไปนั่งพูดทำไมงั้นก็จัดไปเลยสิ ถ้าพูดขนาดนั้นเขายังโอเคกับเราหรือเปล่ายังไม่รู้เลยเขาอาจจะไม่รับเราก็ได้ยังไม่รู้เลยเนี่ยครับต้องไปขอเขาก่อน
แต่เขาก็ไม่ได้มีพูดมีอะไร
ไม่มีพูดครับเราต้องเราเป็นผู้ชายเราต้องขอเขาก่อนสิ
พี่ดิมกี่ปีแล้วนะคะกับน้องกวาง
4 ปีแล้วครับ
ปีแล้ว
ครับ
มีแรงกดดันจากเพื่อนๆไหมคะแบบเฮ้ยแต่ง
ส่วนใหญ่จะเป็น เออ เป็นแรงลบซะมากกว่า เป็นแนวว่าอย่างสมมุติเจอแบบว่าอาเป็ดเชิญยิ้มไงแต่ว่าอย่าแต่งเชื่อกู ทุกรายอย่างเงี้ยทุกรายเตือนแล้วทุกรายแต่ว่าเราก็เอาจริงแล้วอย่างที่บอกก็ไม่เป็นไรครับอยู่ที่ตัวเราอยู่แล้วแต่ว่า ถ้าเราเป็นผู้ชายเรารักเขาแล้วเราก็ต้องเป็นคนขอเขาแหละครับ
โอเคไงขอบวชก่อนค่อยเปลี่ยนเนาะ
นะบวชก่อนให้แม่ก่อนแม่มาที่หนึ่ง